ไอ้พวกกระจอกกระทืบผู้หญิง
สัตว์เอ้ยเอาไปที
ได้เจ้าด้วยมันจะกระทืบเขาอ่ะ
เอา
เชิญครับเชิญโดนลุมกระทืบครับ
ไอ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 นี่ใช่คนที่มาล็อกกูใช่ไหม
มึงคือใครกูไม่รู้จักครับ
มึงอ่ะที่มาล็อกกูอ่ะ
คือมานั่งในใจผมได้ไหมครับ
โอ้ยไอ้สัตว์ตำรวจ
ปวดปวด
เอามันออกมาพี่เอามันออกมา
โอ้ยอ่ะไม่เอาไม่เอา
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไร ไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่า ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะฮะ
และค่ะเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ขอโทรศัพท์คืนหน่อยค่ะ
ไม่ให้คืนนั่นแหละจบปะกลับไหนลุงว่าไอ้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 เหี้ยไอ้เหี้ยครบไอ้ที่นี่ลุงมันปะวะโอ้โหพูดเป็นแค่เนี้ยเออทำไมต้องให้อ่ะฮะเราดื้ออ่ะเราอ่ะแสบด้วยเราอ่ะ
มึงกูไม่ได้แสบพวกมึงอะต่อยกระจอกเอง
ไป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 
เออช่วยด้วย
เอาดิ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 
เฮ้ยเชียร์ทำกูกูจะสลบแล้วไอ้สัสพี่ชายช่วยด้วยพี่ชายเขาต่อยหนู
เอออันนี้อันนี้ลูกผมเองครับอันนี้ลูกผมลูกผมลูกผม
พี่อะไรสัส
ลูกผมเล่นเกมแล้วมันดื้อมันไม่ฟังไงต้องโดนเงี้ย
ไม่มีข้าว
ช่วยหนู
พอบอกว่าอย่าดื้อไงลูกป๋าบอกว่าอย่าดื้อไง
ลูกพี่อะไรใครลูกมึง
ทำไมป๋าพูดกับหนูอย่างเงี้ยป๋าพูดกับหนูอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมหนูพูดกับป๋าอย่างเงี้ย
พี่ชายช่วยหนูหน่อย
อันนี้อันนี้ลูกผมเอง
ใครอันนี้เหรอ
สามเก้า
ใครอะวิกเตอร์
ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
วิกเตอร์มันเอาโทรศัพท์เขาไป
จะเอาไหมเนี่ย
เอา
ชุดดำไม่ต้องถอดเว้ย
เออเอามานี่เลขอะไร
เจ็ดห้าห้าเดี๋ยวมึงกระทืบกู
พูดดีๆดิพูดดี
มีตอนนี้ตีอยู่ไม่เห็นหรอ
ๆพูดดีๆอ่ะเป็นน้าเปล่า
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดห้าห้า
อะไรนะขับขับป๊อปมามา
ไอ้พวกกระจอกกระทืบผู้หญิง
สัตว์เอ้ยเอาไปที
ได้เจ้าด้วยมันจะกระทืบเขาอ่ะ
เอา
เชิญครับเชิญโดนลุมกระทืบครับ
เอออะไรวะ
เอาเลยครับ
ใครช่วยกูเลยมันมันจกโทรศัพท์ออกไปเว้ย
เอาเลย ครับนั่นแหละครับผมคนโดนแล้วครับนั่นแหละครับผมคนโดนแล้ว
ไอ้วีนอมเรียกเรียกช่างให้
ฟังกูนะเว้ย
กูไม่ฟัง
ออกเมื่อไหร่โดนแน่หรือหมอเอาละ
ก็มาดิ
ขึ้นรถเลย พี่น้าไปขึ้นรถ
ไปไหนแล้ววะเออขออนุญาต
นายไปด้วย
มี story อยู่ครับ
เออมี story ครับคุณผู้หญิงคุณ
กูจะออกไปจากตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่
ไอ้สัตว์เนี่ยพอแล้ว
เองไปแกล้งพวกเด็กอีกแล้ว
งอนไอ้สัตว์
เลขอะไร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 เดี๋ยวเอาคืนให้เลขอะไร
เอาตังค์มาห้าร้อยเจ็ดห้าห้า เฮ้ยห้าร้อยกว่าจ่ายตังค่าหมอให้กูด้วย
คุกเข่าแล้วอ้อนวอน
อยู่เฉยๆดิโอ้
เข่าคุกเข่า
ให้ไปให้ไปให้ไปเพื่อนเรา
อะไรนะหรือว่าพูดใหม่ที่กูลืมละ
เอาไปคุกเข่า
วัดวาสนา
ไอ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 นี่ใช่คนที่มาล็อกกูใช่ไหม
มึงคือใครกูไม่รู้จักครับ
มึงอะที่มาล็อกกูอะ
คือมานั่งในใจผมได้ไหมครับ
โอ้ยไอ้เปิดตำรวจ
ปวดปวด
เอามันออกมาพี่เอามันออกมา
โอ้ยอ่ะไม่เอาไม่เอามึงจับผิดคนปะเนี่ยไอ้สัสมึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามมึงมาจับกูได้ไง
คิดว่าผมเป็นใครอ่ะ
มึงเป็นตำรวจที่เหี้ยมเหี้ยมเหี้ยม มากอยู่ๆมาจับคนนี้ได้ไง ไอ้สัสมึงเอามึงปล่อยกูเลย
ไปแล้ว
เอาแรงๆเดี๋ยวแมงจะเข้าตาเอาช้าๆเดี๋ยวมันจะเข้าเอง
กระทืบมันเอากระทืบมัน กระทืบมัน
ไม่ปล่อยไอ้ตำรวจ
นี่ทำไม
ไอ้เหี้ย
โดน
ตำรวจตำรวจคะ
ขับใกล้ๆขับใกล้
ๆกูให้น้องกูเซิร์ฟ
ขับใกล้ๆนะขับใกล้ๆผมจะฟัง
ตำรวจฮัลโหลได้ยินเขาไหม
ว่าว่าครับ
ตำรวจปล่อยเขาก่อน
ไม่แล้วเธอด่าเราทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้อะไรเลยก็เธอมาจับเขาอย่างนี้ได้ไงเธอจับไปเรื่อยอ่ะ
แล้วตะกี้ที่ด่าพ่อคืออะไรอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึง
อ้าวกูเหรอกูเหรอถึงเร็วหน่อย
เขาไม่ได้ด่าเธอเธอเอาเขาไปส่ง
ไหนลองอ้อนสิ
นะเขาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่อ้อนเลยอ่ะ
นะคะ เอาเขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนเขาไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ไม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวผมจะจับพวกมันให้คุณกระทืบโอเคปะ
ไม่เอาเล่นอย่างนี้มันแฟร์เหรอ ไม่แฟร์ตั้งแต่เองมาจับแล้วเนี่ยมาจับได้ไง
ห้องแม่ที่รัก
เธอเอาเรากลับไปเอาเรากลับไปโรงพยาบาล
โอเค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 
ไอ้ดมไปดมไปดม
โอ้ยผมใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มามันด่าพ่อกู
เอากูกลับไปโรงพยาบาล เลือดกูจะหมดแล้วกูจะตายแล้ว
ก็อย่าวิ่งก็อย่าวิ่งก็อย่าวิ่งแค่นั้นเอง
แต่พวกชั่ว
ก็กูไม่ได้อยากมาไอ้เหี้ย
มึงผิดคนหรือเปล่ามึงไปดูนะคน
มึงชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็ได้ตัวเรา
กูเป็นโค้ชกูชื่อโค้ชครับทำไมเหรอ
ไม่ใช่โค้ชเหรอ
โค้ชหรือเปล่าอย่ามั่วนะครับ
อย่ามั่วเด้อ
ทำไม
กูว่าใช่มึงอ่ะ
สุดสวยชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องเสือกชื่อกูครับ
อย่าไป
อ๋อโอเคครับโอเคครับไม่ไม่เสือกก็ได้ครับพี่ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยเลยเหรอ
กูอยากสนิทกับเบตาดีนมันออกมาเดียวกูมา
เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นอนนอนโรงพยาบาลเลยมึงอ่ะมึงมาเดียวกู
ไม่ได้เท่เลยนะจริงเมื่อกี้ไม่ได้สวน
มึงนอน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 
ไม่จำเป็นต้องนอนแล้วกูต่อให้กูแปดสิบเนี่ยแหละ
อ่าได้ได้ได้รอดู
ต่อยกระจอกโง่ขนาดนี้
ว่าแต่พี่ป้านี่มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ป้าเรียกกูน้อง
น้ำหมากเปล่าเดี๋ยวผมเลี้ยงนะเอาวะน้ำหมากอะเอาวะ
อยากกินน้ำพี่ไหมล่ะน้องฮะ
โอ้
ฮะ
อย่ามาอย่าไปต่อไปต่อคำในหน้าคำคาน
แล้วอย่ามาอ้างเรื่องแปดสิบนะไม่ยอมนอน
เออมาเฮ้ยแล้วมึงโดนปล้นกูปล้นมึงก็อย่าร้องแล้วกัน
เออปล้นเลยปล้นเลย
มันไม่มีอะไรให้มึงปล้นหรอก
เออกูไม่มีอะไรมึงปล้นหรอก
ว่าแล้วสมองก็จะไม่มีอ่ะกูดูแล้ว
เอาเอาสมองไม่มีกูจะบังคับปากด่ามึงได้ยังไงไอ้ควาย
กระจอกมาก
ต่อยหมัดยังยังยืดอยู่เลยโง่
พี่คูดคูดคูดต่อยดิ
เห็นไหมมันชื่อไอ้คูดมึงหลุดมาแล้วจะไปต่อยไหนกันมึงจะไปต่อยไหนกัน
เ
เห็นไหมเมื่อกี้น้องมึงหลุดชื่อมึงมาแล้วกูยังไม่หายงอนมึงเลยนะที่มึงมาล็อกกูอ่ะมึงไม่ง้อกูเหรอมึงไม่ง้อ
ไม่จำเป็นอ่ะไม่มีค่าขนาดนั้น
จะอุ้ม
แมวแมว
อะไรอ่ะ
โอเคโอเคงั้นพี่เอาเลย
ลุงกูจะได้สวนไหมเนี่ย
เอาเลยก็ก็ดูเอาแล้วกันนะลุงเธอมันไก่แจ้ยังไงเอ๊ะป้าป้าเอาน้ำหมากไหมเดี๋ยว
กูจะเอาน้ำมึงอ่ะ
เอาให้เอาเอาไงอ่ะผมไม่รู้อ่ะน้ำคืออะไร
กูจะเอาน้ำมึงอ่ะมีให้กูเปล่า
ไม่มีอ่ะน้ำแล้วเอาน้ำหมากป่ะ
อย่างมึงแม่งไม่น่าจะออกอ่ะ ลุงกูตายเรียบร้อย
ยังยังน่ะเห็นไหมลุงลุงมึงกระจอกเข้าใจป่ะ
เฮียเลือดกูเหลือต้องขนาดกูมีแปดสิบกูยังเหลือห้าสิบอ่ะกูคิดเอาดิแม่งกากขนาดไหนวะ
เอาง่ายคือแล้วแล้วถ้าสมมุติเป็นผมผมจะโดนต่อยเท่าไหร่ผมน่าจะเต็มร้อยป่ะพี่คูด
มันต่อยกับ
ขี้โมชิบหายเลยทีมาล็อกกูยังไม่ง้อกูเลยนะมึงอ่ะ
มึงใครอ่ะกูจำไม่ได้นะ
พี่ไอกะดูมันดิโคตรกวนส้นตีนอ่ะ
แล้วมีใช่ป่ะ
มีใช่ใช่
พี่แดงไง
ไม่เชื่ออะไรครับมึงจะเอาแก๊งมึงมาก็ได้นะไอ้ควาย
อีผู้หญิงมันมานอนกูได้ไงเนี่ยเหี้ย
ทำไมก็กูอยากนอนด้วยอ่ะทำไม
ไอ้หลีขอตังค์หน่อย
สมเพศตังก็ไม่มีโง่เอ้ย
ไอสัตว์ถุยน้ำลายโดนหลังกูใจ
เข้าหน้ากูกะเข้าหน้าเลยกูไม่ได้กะโดนหลัง
ทำไมกูไม่หันตีนไปท่านตรงหัวมึงวะฮะ
อยู่ไม่ได้ว่ะเหี้ยนอนกับนอนกับอีนี่แล้วแบบ
อยู่ไม่ได้ก็ตายถ้ามึงไงโง่
มึงอะแหละอยู่ไม่ได้ก็ตายซะไอสัตว์
ยาอ่อน
ต่อยก็ไม่ได้ครึ่งทะลึ่งบอกเขียนมาเป็นตัวร้ายไอ้เหี้ย
กูไม่ได้บอกตัวร้ายเลยพี่หัวลูกหรือเปล่าไอ้หัวหนวกหรือเปล่า
เริ่มเป็นเหี้ยอะไร
อย่างมึงนะโปเกมอนก็พอแล้ว
ไอ้กูบอกว่ากูเขียนว่ามาฝีปากกล้าเว้ย
เป็นแค่โปเกมอนแต่เสือกอยากจะเป็นฮีโร่ในดีซีนะไอ้ควาย
เหี้ยอะไรกูชอบมาเวลแต่จะปัญญาอ่อน
เจ้ามาเวล
เขาแค่เปรียบเทียบมึงเฉย
อ๋อ
ยังไม่รู้ตัวอีก
ๆหัดรู้ตัวได้แล้วมั้งเนี่ยหัด
กูอยากกูอยากสนิทกับเบตาดี
มึงน่าจะสนิทกับเบตาดีหรอกมึงน่าจะสนิทกับหมอในโรงพยาบาลเนี่ยแหละ
เฮียเบื่อผ้ากันเบื่อผ้าก๊อตอยากนอนน็อกคากองตีนเหมือนจิโก้ไอ้เหี้ย
ไอ้กาเนี่ยกา
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงได้เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงได้เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงได้
เออมึงเอาใครจริงเรื่องมึงปัญญาอ่อน
ย่าน
บอกมึงอะปัญญาอ่อนไอ้ควาย
พี่ไอ้กะยังไม่ชอบเลยไอ้เหี้ย
อะไรใช่ไหม
ชอบกลัวทำไมเขาต้องชอบกลัวเด็กเด็กลายเด็กเดน
เป็นศูนย์กลางของโลกเหรอต้องให้ทุกคนชอบอะฮะกูถามหน่อย
โลกเหรออย่าเป็นปัญญาอ่อนนะไอเด็กในกะลา
หวานเจี๊ยบ
เหี้ยเอ้ย
ไม่คนที่
ว่านะใครแล้วก็อย่างอย่างคุ้น
แล้วตอนนี้เล่นโลอะไรอยู่
โลแก๊ง
อยู่แก๊งไหน
ฮิโรชิ
เอ้ยอยู่ฮิโรชิเหรอ
ใช่
ไอ้หลีไอ้เซรีบอกว่าจะจะมาช่วยเราอะ
มึงแน่ใจเหรอ
เออมึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะมาช่วยกูจริงอ่ะ
เอ อไอ้ค่าจ่ายโรงพยาบาลพวกกูยังไม่มีเวลาไปฟาร์มเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมึงไปทำอะไรกันนะ
ก็กูไปปากดีแค่นั้นแหละอืม
เขาก็เลยตามกดมึงเรื่อยๆเลย
แล้วเขาบอกว่ามันพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคือมันเข้าใจว่ากูเล่นแบบโลแบบปากดีอยู่แล้วไงก็ฝีปากกล้าที่กูเขียนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไอ้ลุงโทรหากูว่าไอ้นี่มันอยู่ที่กินข้าวนะส่วนกูอยู่โรงพยาบาลกูก็เลยบอกเออเออเดี๋ยวกูไปหาพอกูไปหาปุ๊บไอ้ลุงโดนกระทืบอยู่กูก็เข้าไปช่วย
เออนั่นแหละก็มันมาเรียกกูไอคิวมันมันมีคนชอบมาเรียกกูไอคิวหลายคนแล้วเว้ยไม่ชอบ
แปลว่าเฮียอะไร
มันมันมึงรู้ไอคิว
แปลว่าอะไรวะ
ไอคิวอีโต้ทองอ่ะไอคิวอีโต้ทองที่มันจะฟันแม่ตัวเองเพราะว่าคนเรียกกูอย่างเงี้ยหลายหลายรอบแล้วเว้ยกูเรียกคนหยิบแค่นั้นแหละ
มันคืออะไรวะกูไม่รู้จักพอพอกูเห็นไอ้ลุงโดนกูสงสารมันเว้ยกูเลยบอกมึงไหวไหมมึงไหวไหม
หนูก็สงสารเหมือนกันหนูก็พาหนี
ทำไม story เฮียอะไรเนี่ยกูยังงงอยู่เลยนะ
สลีปขาอยู่กับหลีม่อนี่สลีป
อยู่ดิกูได้กระทืบมึงด้วยสลิปมาดิ
เออเอาเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวพี่สลิปเอาเดี๋ยวจะอยู่เปล่าจะอยู่ได้
คลิปมันต้องไปคลิปคลิป
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เหรอโอ้แล้วหนูโดนลุมแล้ว
ไปไปไปช่วยลุงไปช่วยลุง
แล้วหนูปล่อยแล้วหนูลงไปช่วยไปอยู่
ไปช่วยลุงไปช่วยลุงเอาเฮ้ยไอ้สัตว์ขับรถชนน่ะไอ้เหี้ยกูเฮ้ทำลุงกูเฮ้เอา
ได้ไอ้เหี้ยวัวจะเล่นนะ
อย่าทำลุงกูอย่าทำน้องกูด้วย
พี่สลิปเอาพี่สลิปเอา
เอาไอ้สลีปมึงไม่อยู่พวกกูเหรอมึงไปอยู่พวกมันเหรอ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไอ้เหี้ยอะไรครับไอ้ลุงลุงลุงไอ้หลีม่อลุงไอ้หลีม่อก็ตายไปดิ
เอามาดิเอามาดิมึงเอาแม่งคู่แล้วผู้หญิงอะปล้นแม่งไอ้เหี้ยตำรวจพอปะวะ
ไม่พอพี่
กูไม่มีอะไรให้ปล้นครับ
เออกูจะปล้นใจมึง
เออก็เชื่อแต่สมองก็ไม่มี
โอ้โห
เ
เสียงแค่นี้จะมาปล้นใจสัตว์กูไม่เอาหรอก
เขาเอามึงเปล่า
เอาก็เขาพูดอยู่ว่าเขาจะปล้นใจกูหูมึงไม่ดีเหรอครับไอ้สัตว์หูมึงไม่ดีเหรอครับ
โง่
กูจะปล้นใจแล้วเอาไปขายเหี้ยได้ได้ตังค์เยอะด้วยสัตว์
น้องปล้นใจ
อ้าวปล้นแม่ออโต้ให้ตายพูดได้ไงนี่
เออมึงพูดได้ไงอ่ะ
ตายพูดได้ไงครับ
พีจีเหรอมึงพีจีเหรอไอ้เหี้ย
ใจเย็นน้องไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เล่นกดเด้อ
เธอค่ะขอตังค์ร้อยห้าสิบหน่อยได้ไหม
ไม่ขนลุกเลย
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะขอตังค์หน่อยได้ไหม
ผมยังให้ไม่ได้ครับผมไม่นี่ไม่ได้อ่ะ
นี่หลีมาไปไปกัน
ไม่มีตังค์นอนโรงพยาบาลไม่มีตังค์นอนโรงพยาบาล
ไม่ต้องนอน
มันโดนแบล็คลิสต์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 
มึงนี่ก็อ้างกฎจังเลยนะไอสัตว์ปล่อยปล่อยมั้งก็ได้
เอ้ยพี่ก็เลยตาม
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรเด้อจะมั่วไม่ได้เด้อ
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรหนึ่งมึงถอดหน้ากากดิมึงชื่ออะไร
ไม่ต้องเสือกหรอกจริง
หน้ากากโคตรดำเตอะ
ไปดูเบ้าหน้าตัวเองนะ
มึงก็ไม่มีตังค์แล้วอ่ะแต่เล่นเฮียอะไรกูเนี่ย สรุปสรุปมึงจะให้ตังกูไหมกูอ้อนมึงแล้วเนี่ย
กูบอกกูกิฟไม่ได้
เราเมื่อไหร่มึงจะกิฟได้อะ
รอมันนอนเสร็จรอมันนอนเสร็จรอ
มึงมึงโอนให้กูไม่ได้เหรอกูวิ่งไปกดข้างหน้าโรงพยาบาลก็ได้
เมื่อกี้สลิปกระทืบเราด้วยเหรอเมื่อกี้สลิป
เออไอสัตว์ไอสลิปแม่งนกสองหัวไอเพื่อนเลวไอเหี้ยกูไม่เสียใจเลยที่กูไปบิดตังค์มันนะไอสัตว์สมน้ำหน้า
สมควรแล้ว
การมาจ
ำใช่ค่ะ
แล้วแล้วถ้ามาใจต้องทำไงอะ
มามาใจต้องมาหาหนูทุกวัน
ห้า เอ็ม ก็พอแล้วมั้ง สิบ เอ็ม อ่ะ
โอ้ สิบ เอ็ม หนูเล่นไพ่แบบเดียวก็ได้แล้ว
ไอ้ไพ่อะพี่ก็เล่นแต่ตอนนี้พี่ไม่อยากเล่นไพ่แล้วพี่อยากเล่นหนูมากกว่าเข้าใจปะ
โอเคเข้าแล้ว
บอกมีคือมีฮะไม่เคยไม่เคย ใสๆอ่ะ <laughs> ใส่หน้าแมวทำไม
ใช่หรอใสๆจริงหรอ
ใช่ใสฮะ
ปล่อยปล่อยเขาก่อนสิทำทำไม่ได้
มึงบอกมันนะว่าถ้ามันอยากช่วยมึงก็ได้นะมึงบอกมึงขอร้องขอมัน
มันช่วยกูอะไรอ่ะมันมากระทืบกูอยู่เมื่อกี้มึงไม่มีมึงไม่มีตาไม่มีไม่มีตา
อันนี้กระทืบเราเนี่ยไอ้คูณเลยเนี่ย
กูว่าใช่อ่ะ นายเขาขอตังค์หน่อย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ไอ้เหี้ยทะเลาะ
เก้าหนึ่งห้า
ใช้ไอ้เหี้ยกู
เธอเราขอตังค์หน่อย
เก็บไว้อม
โอ้ยเธอเราขอตังค์หน่อยไม่ได้หรอ ไอสัตว์ให้กูบาทเดียวใจร้ายชิบหายเลย
ที่อะไรกันเนี่ย
ไอ้สลิปมึงมึงต่อยกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่ใช่มึงเล่นโลปากดีไม่เหรอมึงก็ต้องโดนกระทืบปกติป่ะ
เออ
เออเล่นโลปาก
กูรับได้กูรับได้ทำไม
กูงอนนี่อ่ะ
อ่ะมึงก็เอ้า
ไอ้ตอนแรกพี่ช่วยกูไม่ใช่อ่ะพี่อาร์ตอนแรกพี่ช่วยกูไม่ใช่อ่ะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเพื่อนลำบากใจก็ไม่เป็นไรเว้ย
อ่าแล้วมี story ห้ามขี่มอเตอร์ไซค์จักรยานเด้อ
เล่นโลอย่าง
เฮ้ยไอสัตว์เขาปั่นจักรยานเล่นแค่นี้ไม่ได้ไง
ไม่ไม่กูหมายถึง
ไม่ไม่ถึงตอนตอนนั้นอ่ะไอสัตว์
คนนี้เขาสลบเขายังไม่ไปนอนเลยคนเสื้อดำอ่ะ
กูไม่มีตังค์ จบไหม กูไม่มีตังค์จบไหมกูขอตังค์มึงมึงก็ไม่ให้กูอะถ้ามึงไม่ให้ตังค์กูมึงก็ไม่ได้เล่นกับกูต่อนะ
ไม่ไม่ได้อยากเล่นเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องน้องไม่ต้อง
ไม่เออพี่นี่พี่เลขอะไรเดี๋ยวผมโอนให้ดู
ทำไมอ่ะถ้ามึงไม่ให้ก็คือจบนะไม่ได้เล่นต่อ
ก็จบก็จบดิกูไม่ได้ต้องร้องขอมึงนี่
สัตว์สามเลขอะไรก็ไม่ตอบ
ไม่อยากเล่นกับกูเหรอ
สำคัญอีกแล้ว
มึงมึงไม่อยากเล่นกับกูเหรอ
กำลังเดียดกำลังเดียดเลยอ่ะ